นี่ครับเงี้ยนขนาดนี้แล้วรอไตอยู่
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว ฮะไม่ไหวแล้ว ขานี้ก็ไม่ไหวแล้ว ขานี้ก็ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม โอ้โอ้โอ้ เหนื่อยแล้ว
เรือมาแล้วเรือ
นะ
ลำแรงกว่า
ก็นักเรียนนี่
ดมดม
ไม่เรียนนี่
ไม่เลีย
ข้อคลิปเดียวข้อคลิปเดียว
ไม่เลียตอนเลียมาแล้ว
ปีเรียนผมดูนี่ข้ออันเดียวนี่
ไม่เอา ตอน
นี้
เลียมาเรียมแล้วให้เราเลียแล้วเราดมพ่อ
ผมไว้ดิ ข้อทีเดียว ไม่เอาผมไว้นี่ผมข้อทีเดียว
ไม่เอา
ผมไว้นี่ ผมไว้นี่ ผมข้อทีเดียว
ยกรถ
ทีเดียว
ยกรถ เลียมาแล้วใช่เราเลียแล้ว
นี่นี่ นี่ เร็ว
รับไม่ได้ นะ
มาทำอะไร
มันช่อมุ่งครับ
ฮะ
มันช่อมุ่งอยู่
เจ้ามองเหรอ
ครับ
ปลาอยู่ไหนปลา
ปลาอยู่ในทะเล
ปลาอยู่ไหนอะ
ปลาอยู่ในอวกาศ
ปลาอยู่ไหนอะ
ไปอยู่ในน้
แน่นอนเว้ยเน็บใส่เน็บ โอ้ยเกาเว้ยเกาสมดาว โอ้ย มาทานด้วยยกกันมาเลยยกมาเลย ยกเลยยกปลาก่อนยกปลาก่อน เฮ้ย เน็บเว้ยเน็บ โอ้น้ำกำลังเขียวเลย
ปลากินอยู่
ปลากำลังกินเลยเลย
ปลากินอยู่ฮะ
โอ้ มาแล้วโอ้สองตัวด้วยโอ้พันดู พันก็ไม่ไกล
มันก็เราดู
สองตัวเลยกองสมสองตัวเลย โอ้สามตัว อะไรตัวนู้น โอ้
เอาแล้วครับ โอ้ครับ action แน่นอน ตะขอครับตะขอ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 เฮ้ย
โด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 
โอ้ยเรียกครับเรียก นะครับเร็ว
แล้ว
เดี๋ยวให้ติดหลายตัววะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้เอ้ย โอ้ตัวใหญ่เลยเอาตัวนี้
อะไร
โอ้ยสุดยอดเอาตัวนี้อัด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 ใจเย็น อัดใจเย็นอัดใจเย็น อัด ไปสายบ้างไปสายไปสายไปสาย ไปสายไปสาย
เฮ้ย
เลี้ยงสายเลี้ยงสายอัด
ใจเย็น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 อัดอัดอัดมา
เจ้าโอ้โห
พอพอพอตัดแค่นี้โอ้ย
ใจเย็นอัดใจเย็นอัด
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอัดสายขาด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อัดใจเย็น
ใจเย็น
อัดใจเย็นอัดใจเย็นอัดสายขาดอัดเดินสาย
โอ้ ข้อเลยพี่ข้อเร็วข้อ เร็ว ข้อเร็ว ข้อเร็ว
ใหญ่มีใหญ่มี
ไม่ใช่มีเอาแล้ว
เดี๋ยวให้มันตอนละตัว ให้มันข่าวฟุ้งถึงพัน
ข้อได้เบลพี่ดะพี่
อ๋อ
ข้อเร็วข้อโอ้ยดูดิโอ้ใหญ่นัดโอ้ เอาแล้วได้ขุดขาดเบลเว้ยคุณผู้ชมเว้ย โอ้ตาย
โอ้ยให้มันข่าวฟุ้งถึงพันนี้ได้เลย
โอ้ ย ขุดขาดไป ขุดขาดโอ
อย่างน้อยสาม้
ยกด
อย่างน้อยสามตัว
เอ้ยกด
โอ้สามตัวยิง
โอ้ย
ตัวเดียวก่อน สองแล้ว
เนี่ยรู้ด้วย
ช่องเลย
ปล่อยแล้ว
ช่องเลยช่องเลยช่องเลย
ขอมีดหน่อย
ช่องเลย มันเยอะ ช่องอยู่ช่องอยู่ อยู่มันก่อน มีไหม มี
เบรกเล็กมาตก
เดี๋ยวผม
เอาเลยวัดเอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซ้ำเลย
ดีมาก
ต้องเอาทีละสามตัว
ดีมากฮอต
เอ้ย